ก่อนหลับนอนกลั้นใจว่าพุทโธ สองคำนี้อานุภาพเหลือล้น อานุภาพของการภาวนาพุทโธ แม้แต่นายพรานที่ฆ่าเนื้อเบื่อปลามาทั้งชีวิตก็ไปสู่สุคติได้ พุทโธเป็นคำบริกรรมหรือคำภาวนาที่คุ้นชินกันดี ตั้งแต่ครั้งโบราณจนถึงปัจจุบันค่ะ เนื่องจากการภาวนาแล้วก่อให้เกิดอานุภาพต่างๆมากมาย อันได้แก่ ทำให้จิตใจสงบ จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิ แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายต่างๆ การเจริญสติภาวนาในขั้นสมถะของสำนักวิปัสสนาส่วนใหญ่ จึงมักใช้คำบริกรรมว่าพุทโธมากกว่าคำอื่นๆ พุทโธหมายถึงผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ผู้รู้คือผู้รู้แจ้งแทงตลอด ในสัจธรรมตามความเป็นจริงของไตรลักษณ์ ได้แก่อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ผู้ตื่นคือผู้ตื่นจากอวิชชา หรือความไม่รู้ทั้งหลาย เหมือนเป็นผู้หลับไหลมายาวนาน หลายภพหลายชาติ ให้ตื่นจากความหลงต่อการยึดถือสิ่งที่ไม่เที่ยงทั้งร่างกายและจิตใจ โดยเห็นผิดไปจากความจริง หลงไปจับไปยึดในขันธ์ห้าจึงเป็นทุกข์ ส่วนผู้เบิกบานคือผู้ไม่หลงยึดถือให้เป็นทุกข์ เป็นผู้ไม่ทุกข์หรือพ้นทุกข์เรียกว่านิพพาน ชาวพุทธส่วนใหญ่จึงนิยมภาวนาด้วยคำว่าพุทโธในโอกาสและสถานการณ์ต่างๆ เพื่ออาศัยอานุภาพแห่งพุทธะ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ทำให้ใจสงบ ใจเบิกบาน บางคนจึงนอนทำสมาธิจนกระทั่งหลับไป พร้อมกับคำว่าพุทโธ แม้ว่าเวลาป่วยหนักใกล้สิ้นใจ นักปฏิบัติธรรมส่วนใหญ่ก็มักจะไม่ทิ้งการภาวนาพุทโธ เพื่อช่วยไม่ให้จิตใจเศร้าหมอง ให้ยึดเหนี่ยวกับอารมณ์ที่เป็นกุศลไว้ได้ตลอดเวลาจนสิ้นใจ แล้วย่อมไปสู่สุคติ จิตเตอสังกิลิตเถสุขติปาติกังขา แปลว่า เมื่อจิตใจไม่เศร้าหมอง สุคติก็เป็นอันหวังได้ พระราชพรหมยานวัดท่าซุง หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ แห่งวัดท่าซุง เมตตาสาธยายเกี่ยวกับอานิสงส์ของพุทโธไว้ว่า ก่อนภาวนาให้นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อน ถือเป็นพุทธานุสติ เวลาภาวนาจะใช้เวลาไหนบ้าง ก็ว่าไปตามชอบใจ เวลานอนถ้าศีรษะถึงหมอน ให้ภาวนาพุทโธทันที นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เราชอบ คิดว่าองค์นี้คือพระพุทธเจ้า แล้วก็ภาวนาพุทโธสักสองสามครั้งก็ได้ แล้วก็หลับไป พอตื่นขึ้นก็นึกถึงพระพุทธรูปองค์นั้นอีกครั้ง แล้วก็ภาวนาพุทโธอีก ทำอย่างนี้ทุกๆวันจนเป็นอารมณ์เคยชิน อย่างนี้ถือว่าทรงฌานในพุทธานุสติกรรมฐาน แม้ศีลจะขาดจะบกพร่องบ้าง ตายแล้วต้องขึ้นสวรรค์แน่นอน จากหนังสือแนวทางวิปัสสนากรรมฐาน โดยท่านพ่อลี ธรรมทโร แห่งวัดอโศการาม บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับอานุภาพของพุทโธ สรุปได้ดังนี้ค่ะ นายพรานคนหนึ่งฆ่าเนื้อเบื่อปลามาทั้งชีวิต จึงไม่รู้จักแม้พระรัตนตรัย ถึงคราวเป็นโรคร้าย รุมเร้าใกล้สิ้นชีพ พระพุทธเจ้าทรงเล็งญาณพบว่ามีอุปนิสัยในระดับหนึ่ง จึงทรงมีพระเมตตาคุณออกอุบายธรรมให้ได้รับรสแห่งพระธรรมบ้างในวาระสุดท้ายของชีวิต ทรงรับสั่งให้นำสุนัขมาให้นายพรานสามตัว ฝ่ายนายพรานได้ยินว่าสุนัขก็ดีใจมาก เพราะสามารถใช้ล่าเนื้อได้ พระพุทธเจ้าตรัสบอกกับนายพรานว่า สุนัขของเรานี้มันมีชื่อต่างกัน ต้องจำชื่อมันให้ได้เสียก่อน จึงจะเรียกใช้งานมันได้ พระองค์จึงตรัสบอกให้นายพรานท่องชื่อสุนัขว่า ตัวที่หนึ่งชื่อว่าพุทโธ ตัวที่สองชื่อว่าธัมโม และตัวที่สามชื่อว่าสังโฆ นายพรานดีใจมาก คิดว่าสุนัขที่พระพุทธเจ้าทรงประทานให้นี้ต้องวิเศษนัก จึงพยายามท่องชื่อสุนัขสามตัวนี้เนืองๆ โรคก็กำเริบขึ้นเรื่อยๆ นายพรานก็นึกแต่ชื่อสุนัขไปเรื่อยๆ จนตายไปในที่สุด ด้วยอานิสงส์ของการนึกชื่อสุนัข พุทโธ ธัมโม สังโฆ ทำให้นายพรานพ้นจากอบายไปเกิดในที่สุคติได้ อานุภาพของพุทโธจึงมีมากมายเพียงนี้ การดำรงจิตให้สงบนิ่งอยู่กับคำว่าพุทโธ จิตก็จะมีอารมณ์หนึ่งเดียว เป็นเอกัคคตารมณ์ ไม่สายแทรกปรุงแต่งออกไปสู่นอกกาย แต่มีความมั่นคงแน่วแน่อยู่กับคำว่าพุทโธ ก็จะทำให้ใจใสและเบิกบาน เป็นบุญวาสนาและบารมีที่เกิดขึ้นจากการน้อมระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นสรณะเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ เรียกว่า เอตัมมังคละมุตตมัง เป็นอุดมมงคลอันสูงสุด เป็นเหตุให้ถึงความเจริญ และเดินทางไปสู่สุคติภูมินั่นเองค่ะ เรื่องราวปาฏิหาริย์ของพุทโธ ณ ห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลแห่งหนึ่งย่านรามอินทรา เวลาประมาณ สิบนาฬิกาของวันที่ เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผมได้มีโอกาสไปส่งอารมณ์ผู้ป่วยหนักด้วยโรคมะเร็งปอด อายุประมาณ หกสิบเก้า ปี ซึ่งท่านเป็นบิดาของญาติสนิทคนหนึ่ง ตามตัวผู้ป่วยมีแต่สายระยงระยาง ที่ต่อเชื่อมกับอุปกรณ์ทางการแพทย์มากมาย สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการขั้นโคม่าตอนนี้ ผู้ป่วยพูดไม่ได้แล้ว หายใจด้วยตัวเองไม่ได้ จึงถูกสอดท่อเครื่องช่วยหายใจ ซึ่งมีขนาดใหญ่มาก แทรกลงไปในปาก จนถึงหลอดลม พร้อมทั้งอุปกรณ์ฉุกเฉินอื่นๆอีกมากมายตามร่างกาย จากสภาพที่เห็นด้วยตา ประกอบกับอาการและข้อมูลของโรคที่เป็นอยู่ ทางญาติและคุณหมอเองก็เห็นตรงกันว่า แทบจะไม่มีโอกาสได้ออกจากโรงพยาบาลไปในสภาพที่มีลมหายใจอีกแล้วเป็นแน่ ขณะนั้นผู้ป่วยยังคงรู้สึกตัวดี มีสติ ตายังคงมองเห็น แต่สามารถสื่อสารได้ด้วยสีหน้า แววตาและนิ้วมือเพียงเท่านั้น ข้อมูลสำคัญอันหนึ่งที่ได้จากญาติของผู้ป่วย ในสมัยอดีต ผู้ป่วยเคยทำสมาธิมาบ้าง ตอนบวชพระ แต่ก็นานมาแล้ว และไม่เคยทำอีกกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว คนส่วนใหญ่รู้ดีว่า จิตสุดท้ายก่อนตาย ควรนึกถึงบุญกุศล และสิ่งหนึ่งที่นิยมให้ผู้ป่วยระยะสุดท้ายนึกถึง นั่นคือคำว่าพุทโธ ไออ๋อ ผมอยากให้คุณสมชาย ซึ่งเป็นนามสมมุติ นึกถึงคำว่าพุทโธตลอดเวลาที่รู้สึกตัว ทั้งวันทั้งคืนจะได้ไหมครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ขอให้นึกคำว่าพุทโธไปตลอด คุณสมชาย ยกนิ้วมือขวาขึ้น แปลว่าได้ ไออ๋อ คุณสมชายลองนึกภาพตามผมนะ ถ้าคุณสมชายลอยอยู่กลางทะเล และเกาะห่วงยางอยู่หนึ่งอัน คุณสมชายจะปล่อยมือมันไหม คุณสมชายส่ายนิ้วมือขวา แปลว่าไม่ปล่อย ไออ๋อ นั่นแหละครับ คุณสมชายตอนนี้เหมือนลอยคออยู่กลางทะเล ต้องนอนนิ่งๆ ทำอะไรไม่ได้ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ดังนั้นพุทโธก็คือห่วงยางนั่นแหละครับ หยุดเมื่อไหร่ก็เหมือนเราปล่อยมือจากห่วงยาง คุณสมชายก็จะจมลงก้นทะเลทันที นึกออกไหมครับ คุณสมชายยกนิ้วมือขวา แปลว่านึกออก ไออ๋อ ผมค่อมตัวลงข้างเตียง และเริ่มออกเสียง พุทโธ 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 คุณสมชายก็หลับตาลงโดยอัตโนมัติ ญาติทุกคนที่อยู่ด้วยณช่วงเวลานั้น ต่างส่งใจไปช่วยคุณสมชายทำสมาธิให้ได้ แววตาที่เป็นประกาย เต็มเปี่ยมไปด้วยกำลังใจ และแฝงไว้ซึ่งความหวัง โดยแอบลุ้นว่า ญาติที่รักของเรานั้นจะทำได้หรือไม่ และในที่สุดสิ่งหนึ่งที่สามารถเห็นได้เป็นรูปธรรม คือชีพจรของคุณสมชายเริ่มลดต่ำลงเรื่อยๆ จาก หนึ่งร้อยสิบแปด ลงมาค้างอยู่ที่ แปดสิบถึงแปดสิบสอง สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าใจของคุณสมชายเริ่มสงบ ซึ่งเกิดจากการจดจ่อตั้งมั่นอยู่กับคำว่าพุทโธได้สำเร็จ ผมชี้นิ้วไปยังชีพจรเพื่อให้ญาติทุกคนเห็น ทุกคนก็เริ่มมีความหวังและดีใจ รวมถึงผมด้วยเหมือนกันที่ได้เห็นสิ่งนี้ปรากฏขึ้น ผ่านไปประมาณสิบนาที คุณสมชายก็ลืมตาขึ้น ชีพจรก็พุ่งขึ้นไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหกถึงหนึ่งร้อยสิบแปด ดังเดิม ดังนั้นเพื่อความมั่นใจ ผมจึงขอให้คุณสมชายลองทำอีกครั้ง และผลก็ออกมาเหมือนเดิม คือชีพจรลดลงมาค้างอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงแป แปดสิบสอง ก่อนออกจากห้อง ไอ ซี ยู ผมบอกกับคุณสมชายอีกครั้งเพื่อย้ำเตือน ในเรื่องการนึกถึงพุทโธตลอดเวลาให้ได้ สิ่งนี้จะช่วยคุณสมชายดีขึ้นจากอาการป่วย จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้อง ไอ ซี ยู ครั้งนี้ ได้ทำให้ญาติทุกคนมีความศรัทธา มีความหวังและกำลังใจ ในการที่จะสร้างบุญให้กับคุณสมชายให้ได้มากที่สุด เพื่อท่านจะได้มีติดตัวไปอย่างภพหน้าให้ได้มากที่สุด ในฐานะลูกและภรรยา เท่าที่จะทำได้สุดกำลัง โดยญาติทั้งหมดได้ตามผมมาปฏิบัติธรรม เมื่อวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ วัดป่าบ้านหินตั้ง ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ทั้งนี้เพื่อเป็นการสะสมบารมีธรรมให้กับตัวเอง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้แก่คุณสมชายอันเป็นที่รัก เราทุกคนไม่รู้เลยว่าคุณสมชายจะจากเราไปวันใดและเวลาใด แต่สิ่งหนึ่งที่ผมบอกกับทุกคน ถ้าคุณรักคุณสมชายจริงๆ และอยากแสดงความกตัญญูกตเวที ก็อย่ามัวแต่โศกเศร้าเสียใจอยู่เลย ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญและเหมาะสมแล้ว เราควรจะช่วยกันทำกุศลทั้งหลาย อันได้แก่ ทาน ศีล และภาวนา เพื่อเป็นการสะสมเสบียงบุญครั้งสุดท้าย ให้กับคุณสมชายกันดีกว่า ดังนั้น ลูกและภรรยาจึงควรที่จะต้องช่วยกันสร้างกุศลผลบุญ เพื่อมอบให้กับคุณสมชาย ระหว่างที่นอนป่วยอยู่ และไม่สามารถทำอะไรได้อีกแล้ว นอกจากภาวนาพุทโธ เพราะผมนั้นไม่มั่นใจหรอกว่าคุณสมชายจะทำได้มากน้อยแค่ไหน หรืออาจจะทำไม่ได้เลย หลังกลับจากปฏิบัติธรรมแล้ว ผมก็จะคอยเวียนมาถามญาติผู้ป่วยอยู่เสมอว่า ยังคงสวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิ เจริญสติภาวนา รักษาศีล และทำบุญทำทานกันอยู่หรือไม่ และที่สำคัญมากที่สุด คือคุณสมชายยังคงนึกถึงพุทโธอยู่หรือไม่ ผมก็ได้รับคำตอบว่า ท่านยังคงทำอยู่เสมอ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้โดยที่ไม่หยุดเลย ในส่วนของภรรยาผู้เฝ้าไข้ เมื่อว่างจากภารกิจปรนนิบัติ ก็จะนั่งสมาธิรอในห้องผู้ป่วยทุกครั้ง ส่วนลูกสาวลูกชายก็สมาทานรักษาศีลห้ามิให้ขาดตกบกพร่อง พอว่างจากกิจการการงาน ก็ชวนกันไหว้พระสวดมนต์ทำสมาธิกันอยู่ทุกวัน วันเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก คุณสมชายอาการดีขึ้นมากจนเหลือเชื่อ ผ่านมาเพียงสามวันเท่านั้น ก็สามารถถอดท่อช่วยหายใจขนาดใหญ่ โดยเปลี่ยนเป็นท่อเล็ก และย้ายจากห้อง ไอ ซี ยู มาอยู่ที่ห้อง ซี ซี ยู ตอนนี้ท่านสามารถพูดจาสื่อสารได้แล้ว ผมกลับไปเยี่ยมคุณสมชายอีกครั้ง คำแรกที่ผมเอ่ยถามท่าน คุณสมชายยังนึกถึงพุทโธอยู่ตลอดหรือเปล่าครับ ท่านก็ตอบด้วยน้ำเสียงอันแหบกร้านมาทันทีว่าทำอยู่ตลอด นอกจากนั้นผมก็ได้เอาภาพของครอบครัวท่านที่ไปปฏิบัติธรรมที่วัดให้ดู ท่านก็ชื่นชมและพอใจ ลูกของท่านจึงเอ่ยว่า ถ้าพ่อออกจากโรงพยาบาลแล้ว เราจะไปปฏิบัติธรรมด้วยกันนะ คุณสมชายก็ตกปากรับคำในทันที
NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ